สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็ไปเอารถนะฮะที่บ้านเขาดินนะฮะเดี๋ยวเราไปกันนะครับไป let's go
พอมาถึงผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ จัดการดูรถแล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่นี่นะฮะ
มีบ่เล่ม ค่อยว่ากัน ราคาเล่ม รถบ่มีราคาเลยเนี่ย อืมแม่น
จะเดี๋ยวไว้เฮ็ดหยังไว้มันจอด
อือ
ไว้ขายแต่พร้อมกัน บ่ขาย เอาไปสั่งสองคัน
คุยกันไว้ว่าเล่ม กับสำเนา สองมันสิได้ประมาณสองพันห้าเนาะ ที่คุยไว้ ตามสภาพเนาะ ยัง ผมซอยได้เต็มที่ก็จัก พันสอง พันสอง ผมกลับไปขายพันเจ็ดกำไรก็ห้าร้อยแบ่งๆกันไป เอาเนาะ แต่ว่า อืม แบ่งๆกันไป อืม <laughs> มันเป็นรุ่นที่บ่นิยมนำ เอาไปเขาก็เอาไปถอดซาก แล้วก็เอาไป แยกอะไรแหละ แต่ เป็นปีเลขทะเบียนอ๋อโอเค คุณลำพูนสุวรรณศรี โอเคครับผม โอนได้บ่ผมบ่มีเงินสดเลย พอดีบ่ค่อยถือเงินสดเลยช่วงนี้เงินบ่ค่อยมีนำแหละ
เมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วเราก็กลับบ้านสิครับผม ขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่กลางกันเข้ามานะครับ ซื้อขายรถติดต่อ bangzhackz ได้เลย สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ